Alcohol-based hand sanitizer has been provided for passenger use at all stations. Anyone found to have a body temperature higher than 37.5 degrees C will now be
ข้าวเหนียวไส้สังขยาไอ้ข้าวหลามไส้สังขยาที่นึกออกไหมที่ไปทางนู้นน่ะเห็นไหมข้างทางเขาขายกันน่ะนั่นน่ะอร่อยนะ แต่ไอ้ตรงเนี้ยมันทำไม่อร่อยใส่
กินอะไรพี่ลุง ฮะ กินอะไร
น้ำมีสี
แต่ไม่แต่งงนั่นน่ะงงสิงอ่ะ
ตัวนี้เขาเรียกอะไรนะ ตัวนี้เขาเรียกอะไรนะ อบตนะ
อบตกึดช้าง
อบตกึดช้าง นี่เราก็เอาสัมภาระขึ้นรถนะครับ
เดิน2 กิโลเองไม่ใช่เหรอ
เป็นอย่างนี้ไง
ส่งถึง
อันนี้จะเป็น หมู่บ้านห้วย กุ๊บกั๊บนะครับ เรามาดูวิว ข้างล่างกัน
แต่ตรงนี้ก็ชันอยู่นะ
แต่เราไปดูนี่ก็จะมี
ไม่แต่ตอนนี้ไส้ลงไปหมดเลย
อย่างนี้เมื่อกี้ เดี๋ยวพักเมื่อกี้ก่อนครับ
ไม่ต้อง ไม่ใช้ก็ได้
ไม่ต้องมือนี่แหละ
เพราะว่าทางมันดี
เรียกว่าปีภูเขา
เดี๋ยวผัดกันใช้
อันนี้คือ bye bye ลาก่อน
อันนี้มีอีกกลุ่มนึงมาแล้ว
เนาะ
อ๋อ
ต้องขึ้นก่อนแล้วค่อยว่ากัน
คืนนี้มีกี่กลุ่มครับ
ยาวไปเลย
มีกลุ่มของกลุ่มเดียว
มันไม่แน่อาจจะเป็นของผู้อื่น
อ๋อ
แต่ว่าเรามาเร็ว ที่กลางเต็นท์มันกว้างอยู่ใช่ไหมคะ
อันนั้นหญ้าสูง
1 กิโลครับ
อ๋อ
เป็นช่วงแบบไฟ
ยาวเหยียดเลย
1 กิโล
400-500 เต็นท์นู่น
ข้างในเป็นไงบ้างอ่ะข้างในเป็นไงบ้าง ข้างในเป็นไงบ้าง
เบาะสด
ภูสอยดาว
เบาะสด ไม่มีเบาะให้นั่งแล้ว
นี่ดูดินี่เป็นร่อนเลยเนี่ย
ร่อนเป็นร่อน
เออ ใครนั่งหน้า
พี่การกับ ไอ้การกับไอ้เนี่ย ผัดกันนั่งคนละช่วงนะเมื่อกี้
ตอนนี้เราจะเตรียมเดินแล้วนะครับ กำลัง แบกเป้ขึ้นหลัง
กินก่อนเลยไม่ไปไหนเลย หมด แล้วหม้อข้าวออยไม่เอาไปเหรอ
ตรงกลางไง ตอนนี้เราจะเตรียมเดินแล้วนะครับ กำลัง แบกเป้ขึ้นหลัง
กินก่อนเลยยังไม่ไปไหนเลย
หมด
หมด
แล้วหม้อข้าวออยไม่เอาไปเหรอ
ตรงกลางไง
กระเป๋าเพียบเลย
เอาเร็ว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 
พี่ออยสอยอะไรอะพี่
อะไรของเธอน่ะ
10 โมงกว่า อ่ะตีไป 10 โมงครึ่ง
นี่เราก็เริ่มเดินแล้วนะครับ
เหนื่อยละ
ไม่ได้วอร์มเลย ไม่ต้องวอร์มขาเลย เราเดินลงไปก่อนไหม แล้วเดี๋ยวเดินขึ้นมาใหม่
อันนี้ไม่ใช่อะไรนะ อันนี้ถ่ายวิดีโอ
ห้วย ห้วยอะไรวะห้วยกบกัน สงสัยของจะสละไม่ถึงเต็นท์แล้วไม่ถึงที่กลางเต็นท์แล้วมั้ง
1 2 3
ลูกหามันมีสองคน
มีแต่คนที่อื่นมาขึ้น
อยู่ข้างบนนู่นอยู่
อ๋อ มันมีคนอยู่ข้างบนอยู่ อันนี้คนไม่พอเขาได้เรียกมางี้เหรอ
อันนี้คือสัญลักษณ์ใช่ไหมให้ไปตามนี้นะ
นี่ป่าสนสวยมากนะครับ เป็น แนวเลย เป็นไงครับพี่ ได้ไหมได้ไหม
หลวงสุโขทัย เพิ่งเข็ดมา
ตอนนี้เราก็เดินได้มา ได้เดินมันโลกว่าๆแล้วนะครับ เหลือประมาณ800 เมตร จะถึงที่ตั้งแคมป์ ไอ้ตรงนี้เราก็เดิน ผ่านหินนะครับ ผ่านซอกหินเล็กๆ ชันนิดหน่อย แต่ไม่มาก
เพราะฉะนั้นอย่างงอแงเลยงั้น
เออลมดีว่ะ
สวยจริงๆอ่ะ
ฮะ
ปล่อยชีวิต
ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุดเรา ตราบใดที่เรานั้นไม่หยุดเรา ต้องลองดู ต้องลองดู
คาดเข็มขัดติดเครื่องยนต์และเตรียมตัวพร้อมทะยาน GPS จุดมุ่งหมาย นั่นคือสุดจักรวาล ส่งจูบ goodbye มา mama and say goodbye to earth และปาดน้ำตาออกจากแก้ม no matter how much it hurts มา take a trip กับพวกเรา This one is for your soul รางวัลที่จะได้รับ นั่นคือความเพียวที่จะเคี่ยว the whole world เตรียมพร้อมเดินทาง you with me อีกแค่ไม่กี่อึดใจ จุดระเบิดขึ้นมาติดแล้ว ถ้าคุณนะพร้อมก็พร้อมจะไป
ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า
Told me when I was young,
จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรง มาฉุด
aim for them stars, shoot for them stars, man.
เรา ตราบใดที่เรานั้นไม่หยุดเรา
That's exactly where I'm going.
ต้อง ลองดู ต้องลองดู
She's my aeroplane, best believe I got my ticket to ride. และจะไปให้ไกลที่สุด Yeah, I made up my mind. มึงอาจจะคิดว่ากูบ้า กูบอกให้ฟังสักนิด Yeah, กู crazy กูบ้า ทุกคนกูลำลา It's sayonara. I'm gone till I'm gone, won't see you tomorrow. My peoples, I love you, gotta do what I do. เขาเขียนลงไปในตำนาน baby, I'm destined to do it. หลุดโลก and I prove it. Superman to that moon, I swear to God that I do it. Look at when I fuck ธงบนดาวอังคาร with my shades on stunting. Gotta make something out of nothing, which I did and even
ถ้าหากขอบฟ้าไม่มีจริง ทุกสิ่งที่เราทิ้งไป มันจะคุ้มค่าไหม ที่ต้องแลกมาด้วยความเชื่อเรา ถ้าหากวันนั้นไม่ลองดู วันนี้คงไม่รู้ว่าเราจะยืนอยู่ที่ใด ต้องใช้ชีวิตอยู่กับความเสียดาย
เนี่ย ถ่ายยังเนี่ยค่ะ สวยมากเลย เนี่ยหมอกมันกำลังไอ้เนี่ย ถ่ายถ่ายถ่ายเร็ว
ใครจะถ่าย
โอ๊ยไปถ่ายเร็ว
ครึ่งตัวเหรอ
กำลังสวยนะเร็วเร็วเร็วถ่ายกัน
นี่นะครับบรรยากาศตอนเช้า เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมาก
เขาบอกไม่ลื่นแสดงว่ารถขึ้นได้
ไม่ลื่นอ่ะ คือเดินไม่ลื่นพี่
จะรถแล้วเนาะ
อ๋อเขาวิ่งไปถึงยอดเลยใช่ไหม
ใช่เขาจะไปยอด
วิ่งขึ้นมาจากตรงหมู่บ้านเหรอ
จากหมู่บ้านใช่
ไม่เราเดินแบบเล่นๆหัวลงไปเหมือนว่า 3 ขาลงไหม
อร่อยไหมพี่ลุง อร่อยไหม
อร่อยพี่ลุงกินคนแรกพี่ลุงบอกงูอร่อยนะเนี่ย
5 ดาว 5 ดาวเนี่ยให้กี่ดาวพี่ลุง
5 ครึ่ง
นี่
จริงใจมากเลย
พี่น่าทำให้กิน
ของสาวยิปปี้นะครับ ตื่นเช้ามาก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ธรรมชาติใช่ไหม
ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุดเรา ตราบใดที่เรานั้นไม่หยุดเรา ต้องลองดู ต้องลองดู
คาดเข็มขัดติดเครื่องยนต์และเตรียมตัวพร้อมทะยาน GPS จุดมุ่งหมายนั่นคือสุดจักรวาลส่งจูบ goodbye my mama and say goodbye to earth และปาดน้ำตาออกจากแก้ม no matter how much it hurts มา take a trip กับพวกเรา This one is for your soul รางวัลที่จะได้รับนั่นคือความเพียวที่จะเคี่ยว the whole world เตรียมพร้อมเดินทาง you with me อีกแค่ไม่กี่อึดใจจุดระเบิดขึ้นมาติดแล้วถ้าคุณนะพร้อมก็พร้อมจะไป
ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า
Told me when I was young,
จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรง มาฉุด
aim for them stars, shoot for them stars, man.
เรา ตราบใดที่เรานั้นไม่หยุดเรา
That's exactly where I'm going.
ต้อง ลองดู ต้องลองดู
She's my aeroplane. Best believe I got my ticket to ride. และจะไปให้ไกลที่สุด Yeah, I made up my mind. มึงอาจจะคิด
Oh, let me up with a bright smile on now. Put me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, don't It's around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fall into my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only. You.